2 1
นะยินดีนะครับที่ได้กลับมาที่ บ้านเสียบโยนอีกครั้งนะครับ มาเมื่อประมาณเดือนกว่าๆนะครับ มาเดือนกว่าๆมาเนี่ยเจอท่านพนักงานจังหวัดท่าน นายก ด่านสวีนะครับ แล้วก็พี่ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะพี่น้องประชาชน ที่ บ้านด่านสวีตรงนี้หมู่เลยนะ หมู่ 5ใช่ไหมวันนั้นมากันไม่เท่าไหร่นะครับท่านนายกก็ชวนผมอุดหนุนชาวบ้านนะครับ วันนี้มาไม่ต้องอุดหนุนนะฮะดีใจที่มากันเยอะๆอย่างนี้นะฮะก็อยากให้ พี่น้องประชาชนมาเที่ยวกันที่ บ้านเสียบยวนอย่างนี้เยอะๆ ทุกอาทิตย์นะครับท่านพนักงานบอกจัด 10 ถึง 12ไงไม่ใช่จัดถึงวันที่ 12 แล้วเลิกไปนะครับอยากให้อยู่ยาวๆทุกอาทิตย์นะฝากท่านนายอำเภอท่าน นายกด้วยนะครับ และท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านทุกท่านนะครับช่วยกันรักษา พื้นที่ตรงนี้ไว้นะครับ และให้พี่น้องประชาชนได้มีกิจกรรม ที่ เป็นหลาดเลของทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ พี่น้องประชาชนจากที่ต่างๆนะครับ ทราบข่าวเดินทางเข้ามาท่องเที่ยว มาชมธรรมชาติอันงดงามนะครับ ไม่ทราบว่าทางธกสมาป่ะที่คนสำคัญอีกคันผมลืมไปนะครับ ทางธกสนะครับ ที่มีส่วนในการสนับสนุน ตลาดหลาดเลที่บ้านเสียบโยนแห่งนี้นะครับ ก็เรียนว่า จริงๆพื้นที่แห่งนี้นะครับ เป็นพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งนะครับ ที่ ผมเข้ามาแล้วนะก็คิดว่าเป็นพื้นที่หนึ่งที่มีศักยภาพ แล้วก็เป็น มีทิวทัศน์อันสวยงามนะครับ และมีเสน่ห์ ของพื้นที่นะครับ แม้ทางเข้าจะมาเล็ก นิดเดียวแคบนิดเดียวนะครับ แต่พอเข้ามาถึงแล้วนะทุกคนเข้ามาแล้วเนี่ย จะ พอสัมผัสแล้วจะจำพื้นที่แห่งนี้นะครับ ว่า ความงดงามของธรรมชาตินะครับ ที่ประกอบกันทั้งวิถีชีวิตของชุมชน และธรรมชาติทั้งอ่าว ทั้งทะเล ทั้งทางเดินหรือจุดชมวิวบนภูเขานะครับ ที่มีที่บ้านเสียบโยนแห่งนี้นะครับ มาผมคิดว่ามันเป็นตัวที่ ถ้าเราช่วยกันทำขึ้นมานะครับ แล้วคนที่มาแล้วเนี่ยจะต้องจดจำแล้วก็ชวนคนมาสัมผัสแม้กระทั่งสะพานนะครับ ที่คุณสุรินทร์เขายืนอยู่แล้วท่านพิธีกรทางท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยฮะที่ยืนตรงนี้ไปเนี่ยที่ทางธกสมีส่วนในการช่วยสนับสนุนในการทำขึ้นมาเนี่ยครับ จริงๆท่านผู้อำนวยการทสจก็ยังบอกว่า ถ้าทำยาวๆไปเนี่ยจะได้อารมณ์ได้ฟีลได้ความรู้สึกที่ดีๆกว่านี้นะครับ ถ้ายาวเข้าไปเลยเนี่ยนะครับ เราต้องช่วยกันพัฒนาต่อไป พอทำแล้วเนี่ยผมคิดว่า มาแล้วเนี่ยได้ทุกอย่างได้ความรู้สึกที่ดีๆได้เดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติได้ดูวิถีชีวิตชุมชนได้ สัมผัส กับอาหารทะเลได้สัมผัสกับสินค้าจากผลิตภัณฑ์ชุมชนอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมคิดว่าทุกนักท่องเที่ยวทุกท่านที่มาเนี่ยท่านทราบดีนะครับว่าเสน่ห์ ของที่บ้านเสียบยวนนี่คืออะไรนะครับท่านถึงมากันนะครับก็ฝากว่า เราทำกันมาดีอย่างนี้แล้วนะครับ ช่วยกันรักษาแล้วก็ช่วยกันทำต่อให้ต่อเนื่องให้ยืนยาวต่อไปนะครับเมื่อกี้ถามท่านนายกเรื่องการขอใช้พื้นที่นะครับพอผมมาแล้วนะครับกลับไปเนี่ยผมก็บอกท่านทสจนะช่วยมากรุณามาดูวิธีนะท่านก็เข้ามาดูนะครับแล้วก็ให้คำแนะนำทางท่านนายกทางกำนัน ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับแล้วก็เกิดจุดชมวิวปัญหาเล็กน้อยที่มันติดขัดอยู่นะครับถ้าพวกเราร่วมมือร่วมใจช่วยกันแล้วก็คุยกันนะครับผมคิดว่าบางอย่างมันทำไปได้ภายใต้ระเบียบกฎหมายที่มีอยู่นะครับอันนี้คือสิ่งที่พยายามเรียนว่าเราต้องร่วมมือร่วมใจช่วยกันทำนะครับวันนี้ก่อนที่จะมาเนี่ยเมื่อเช้าผมก็แวะไป คุยกับคนหนึ่งนะครับไปชวนเขามาทำกิจกรรม ใน พื้นที่ของจังหวัดชุมพรนะครับเพื่อทำให้เกิดกิจกรรมขึ้นในเดือนต่อๆไปด้วยนะครับในวันที่ เมื่อก่อนกับก่อนตอนบ่ายตอนเที่ยงก็แวะไปที่ประทิวนะครับ ท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรนะครับจะมาที่ประทิว วันจันทร์นะครับก็ไปดูพื้นที่แล้วก็คุยกับคนในพื้นที่นะครับแล้วก็วันที่24ถึง28นะครับมีงานโลกทะเลนะครับก็เลยแวะคุยกับคนอีกนะครับว่าเราจะทำกิจกรรมยังไง ให้ คน จากทั่วประเทศนักท่องเที่ยวทั้งในชุมพรนอกจังหวัดชุมพรนักเที่ยวต่างประเทศที่เข้ามาแล้วเนี่ยอยากเข้ามางานโลกทะเลของชุมพรนะครับได้รับความร่วมมือจากพี่น้องสมาคมประมงแพปลาอะไรต่างๆนะครับจะทำ หอยกระทะใหญ่ที่สุดในโลกเลยครับอีกเพิ่มขึ้นจาก ห่อหมกยาวที่สุดอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องช่วยกันทำนะตอนนี้ ไอ้โควิดเรื่องไม่ดีปีมันผ่านมามันผ่านหมดแล้วเนี่ยตอนนี้เรามาคุยกันเรื่องดีเราจะทำพื้นที่ให้ดีขึ้นยังไงเราจะทำไงให้ชุมพรเราเป็น ที่คนมาแล้วอยากมาอีกนะครับทุกคนใครมีกำลังยังไง มาช่วยกันทำนะครับแล้วก็ จังหวัดชุมพรเราก็จะดีขึ้นนะครับผมก็พยายามจะใช้ทุกๆวิถีทางนะครับทำยังไงให้ ชุมพรเรา มีสิ่งดีๆนำเสนอให้กับพี่น้องนักท่องเที่ยวหรือว่า เราเกิดความร่วมมือร่วมใจช่วยกันในการทำงานแล้วมันเป็นพลังที่ทำให้เกิดสิ่งดีๆพัฒนาจังหวัดชุมพรต่อไปนะครับมาพูดเพิ่มเติมนิดหน่อยไปนะครับก็ขอบคุณนะครับทาง ท่านพนักงานจังหวัดทีมงานของสำนักงานพัฒนาชุมชนทุกคนนะครับ ทีมงานในพื้นที่ทางท่านนายอำเภอทางผู้นำทั้งท้องถิ่นท้องที่ส่วนราชการต่างๆ ที่ช่วยกันสนับสนุนกิจกรรมที่บ้านเสียบยวนแห่งนี้นะครับตามโครงการยาวๆของท่านพนักงานจังหวัดนะครับ ก็โครงการยาวๆ แล้วก็ขอให้กิจกรรมตัวนี้ยืนยาวต่อไปเรื่อยๆนะครับ เป็น แหล่งท่องเที่ยวที่อยู่คู่กับ ตำบลด่านสวีอำเภอสวี อยู่คู่กับจังหวัดชุมพรสืบไปนะครับ เรามี ตลาด หรือหลาดเนี่ยหลายแห่งนะครับ ขอให้เป็นหนึ่งในใจของคนของนักท่องเที่ยวที่เวลามาชุมพรต้องนึกถึงหลาดเลบ้านเสียบยวนนะครับ
หลาดเลบ้านเสียบยวนดังไปทั่วโลกแล้ว เย้